เฮียเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าลายแปะเสาเนี่ยสิบบาทมีของถึงที่หน้าร้านแล้วเอามาซ้ำทำไมเนี่ย
ไหนไหนลองดูดีๆสิเธอเนี่ยมันห้าบาทชัดๆนะ
ห้าบาทอะไรมันจะใหญ่เลยขนาดนี้เท่าสิบบาทได้ไงไม่ใช่หรอกเฮียไม่ต้องมาหลอกเลยไหนลองใส่ดิอันนั้นลองใส่เนี่ยเห็นไหมเท่ากันเป๊ะเลย
อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวจะชั่งให้ดูเลยนะนี่ไงที่บอกว่าห้าบาทเป็นไงเจ็ดสิบหกจุดศูนย์กรัม
เอ้ยจริงด้วยอ่ะเฮ้ย
อ่ะแล้วดูเส้นนี้นะสิบบาท
จริงอ่ะ
เออลองดูนี่เห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัม
เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเส้นไหนกันแน่ห้าบาทเส้นไหนกันสิบบาทเนี่ย
ดูไม่ออกเลยใช่ปะล่ะเดี๋ยวจะลองใส่ที่คอให้ดูนะ
มันหลอกตาดีมากคือมันไซส์เท่ากันเลยอ่ะคือห้ากับสิบงงไปหมดอันไหนห้าไหนสิบเส้นนี้ห้าหรือสิบเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเส้นแรกสิบบาทเนี่ยเส้นที่สองที่เพิ่งใส่เนี่ยอันนี้คือห้าบาทนะเป็นไงเท่ากันเลยไหม
เอ้ยเท่ากันจริงๆด้วยอ่ะ
ใครออกงานใหญ่เส้นนี้แปดเสาพรีเมียมนะครับมาสั่งได้เลยที่หน้าร้าน
หลอกตามากโอ้โหไม่น่าเชื่อ